ครับผมครับ
อ่า
สาธุ
อ่าสาธุ
นะ
อืม
เป็นเป็นโชคดีเลยนะฮะเป็นโชคดีแล้วเป็นเป็นเรื่องที่แปลกมากเป็นเรื่องที่
อืม
น่าอัศจรรย์มากนะครับทีมของอังอุดรนะฮะ
อืม
ได้เดินทางมา ติดตาม ความคืบหน้าของสวนธรรมชาวศรีวิไล
อืม
ขณะที่ทีมงานเราจะเดินทางกลับนะครับเป็นเรื่องที่แปลกมาก
อืม
ทีมงานเราได้พบกับท่าน พระวิทยานะครับอัคคปัญโยซึ่งเดินทางมาจากจังหวัดเลยนะครับกราบนมัสการครับท่านอาจารย์ครับ
อ่าสาธุนะสาธุ
ครับ ท่านพระวิทยาอัคคปัญโยที่เดินทางมาจากจังหวัดเลยนะฮะ
อืม
วันนั้นนะครับในวันที่สามสิบมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับที่เป็นข่าวทางช่องอมรินทร์ทีวีโด่งดังไปทั่วประเทศนะครับ ท่านพระอาจารย์วิทยาได้เดินทางมาสนทนาธรรมกับ ท่านกุศลมีเทศนะครับ
อืม
ซึ่งเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณณสถานธรรมณสวนธรรมแห่งนี้นะครับ เหตุการณ์วันนั้นครับท่านพระอาจารย์ครับ
อืม
เหตุการณ์เมื่อนั้นหัน ท่านในมาสนทนาธรรมครับท่านผู้นำทางจิตวิญญาณ
อืม
ท่านพระอาจารย์ มี ความเห็นมี ความรู้สึกอย่างไรครับที่ท่านได้สัมผัสกับสถานที่แห่งนี้และผู้นำทางจิตวิญญาณแห่งนี้ครับอาจารย์ครับ
ในในความรู้สึกเนี่ยแล้วก็เจตนาที่มา ที่มานี่ก็ตอนนั้นก็มาแสดงธรรม
ครับผมครับ
นะก็มาแสดงธรรมถึงเหตุปัจจัยต่างๆที่บอกว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพุทธเจ้าหรือเรื่องของพระศรีอาน
ครับผมครับ
และความเชื่อนะของแต่ละบุคคลซึ่งเกิดจากทางจิตใจ
ครับผม
จากทางความคิด นะอาตมาเองก็ไม่ได้มีความเชื่อหรอก
ครับผมครับ
ในเรื่องนี้เพราะว่าเกิดมาก็ไม่เคยเห็นพระพุทธเจ้า
ครับผมครับ
ไม่เคยเห็นพระศรีกาล นะแต่บุญที่ได้มาบวช
ครับผมครับ
อยากรู้อยากเห็นอยากเป็นนี่แหละ
ครับผม
ก็เลยพิสูจน์มา
ครับ
ตลอดทีนี้ก็เลยมาเข้าใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเกิดจากจิตใจของคนเราเกิดจากความคิด
ครับผมครับ ครับ
คนเราคิดสารพัด นะเท่าที่จะคิดได้
ครับผมครับ
รู้มาจากไหนได้ยินมาจากไหนตาเห็นอะไรมันก็คิด
อืม
ใช่ไหม
ครับผมครับ
ไอ้ตรงนี้แหละนะไอ้ความคิดของแต่ละคนเนี่ยมันจะมีแตกต่างกันออกไป
เออ ครับผม
แต่จะเชื่อหรือไม่เชื่อมันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนน่ะจะพิสูจน์ไหม
ครับผม ครับ
ในสิ่งที่เราอยากเชื่อถ้าเราพิสูจน์ถ้าเห็นว่ามันจริงเราก็
ครับผม
เราเป็นคนตัดสิน
ครับผมครับ
แต่ถ้ามันไม่จริง เราก็เป็นคนตัดสินตัวของเราเอง
ครับ
ใช่ไหม
<laughs> ครับอาจารย์ครับ
อันนี้เราพูดถึงความจริงอย่างพระอาจารย์วันนี้ก็เพราะว่าหนึ่งเขาก็นิมนต์มา
ครับ ครับผม
ถ้าไม่นิมนต์มาก็ไม่ได้มาหรอก
ครับผม
อย่างสำนักพุทธเขาก็เคยมาวันนั้นมาบอกว่าไม่อยากให้หลวงพ่อเข้ามาอีกได้ไหมก็บอกว่าก็ได้ไม่เป็นไร
อืม ครับ
แต่ก็ไม่อยากเข้ามา
ครับผม
แต่ทางสถานธรรมเขาก็ อยากฟังธรรมะ จากหลวงพ่อ
อืม
นะเพราะว่าฟังแล้วก็เข้าใจ นะ มีความเข้าใจในธรรมที่หลวงพ่อได้สื่อสารออกไป
ครับ ครับ
เขาก็เลยนิมนต์มาเนี่ย
ครับ
ก็เลยมาวันนี้เหมือนกันละมาฉันเพล
ครับผมครับ
นะก็จะได้มาบอกเขาว่าเออในสิ่งที่เราทำเนี่ยมันถูกหรือมันผิดใช่ไหม
อืมครับผมครับ
ถ้ามันผิดเราก็แก้ไข
ครับผม
ถ้ามันถูกเราก็เออทำต่อไป
ครับผม
เนี่ยเราก็สอนให้เขาได้รู้นะความเป็นไปเป็นมาของจิตใจ เพราะว่าจิตใจของคนเราเนี่ยมันถูกฝึกมา
ครับผม
รู้มาเชื่อมาไม่เหมือนกันจริงไหม
ครับผม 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 จริง
นั่นแหละหลวงพ่อก็เลยมาเตือนสติกับทุกๆคนนั่นแหละ
ครับ
ว่าการที่เราจะเชื่ออะไรเนี่ยมันต้องมาจากใจของตัวเอง
ครับ
ใจที่รู้จริง
อืม
ใจที่รู้จริงเนี่ยก็หมายความว่าเรารู้อะไรบ้างอะ ที่ความคิดของตัวเองอะ
ครับ
นะมันเกิดอะไรขึ้นแล้วสิ่งที่เราเข้าไปสัมผัสสิ่งที่เราไปรู้เนี่ย มันเป็นยังไง
ครับ
มันเป็นสิ่งที่พิสูจน์ได้ไหม แล้วมันเป็นของจริงไหม
อืม
ใช่ไหม
ครับ
อ่าเหมือนกับว่าธรรมะของพระเจ้าท่านสอนให้เราดับทุกข์ สอนให้รู้เหตุแห่งทุกข์สอนให้รู้ทุกข์แล้ววิธีดับทุกข์เราก็เข้าไปพิสูจน์ก็เหมือนอาตมามาพิสูจน์
อืม เออ
นะ
แจ่มแจ้ง
อาตมาใช่
แจ่มแจ้งแดงแจ๋
ใช่พออาตมาพิสูจน์แล้วอาตมาก็มองเห็นว่าเออธรรมะที่พุทธเจ้าชี้แจงมาอย่างนั้นน่ะไม่ว่าจะมาจากตำราหรือครูบาอาจารย์สอนมา
ครับ ครับ
เราก็นำมาปฏิบัติพอมาปฏิบัติแล้วก็รู้สึกว่าเออชอบก็เห็นจริงว่าหลักธรรมของพุทธเจ้าในเรื่องของอริยสัจสี่เนี่ยเป็นความจริงนะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสติปัฏฐานเรามาฝึกฝนใช่ไหม
ครับผม
มันก็เลยเกิดสติเกิดปัญญามองเห็นความจริงมองเห็นสัจธรรม
อืม
ว่าทุกข์มันมีจริง
ครับ
นะทุกข์ก็คืออะไรก็ตามมันจะดีไม่ดีถ้าเราทนไม่ได้มันทุกข์ทั้งนั้นแหละจริงไหม
ครับ ครับ
เออเราก็รู้ว่าจะวิธีนั้นที่จะทำดับทุกข์คืออะไรก็ให้มีสติปัญญามองเห็นความทุกข์แล้วก็วางในสิ่งที่มันทุกข์เพราะทุกข์ทั้งหลายมันก็เกิดขึ้นมันก็ดับไป ก็เหมือนฟ้าเหมือนฝนมันเกิดแล้วมันก็เปลี่ยนไปอย่างเงี้ยเป็นธรรมชาติอารมณ์ของเราก็เหมือนกันจิตใจก็เหมือนกันความนึกคิดก็เหมือนกันมันไม่เที่ยงอ่ะจริงไหมเดี๋ยวมันเกิดเดี๋ยวมันดับ
ครับ ครับผม ครับ
ใช่ไหมเราก็เห็นในจุดเนี้ยถ้าเราเอาหลักจุดเนี้ยมาพิจารณามาเรียนมาสอนมารู้กันมันก็คงไม่มีปัญหาต้องมาถกเถียงกันหรอก
ครับ
เพราะคนเรามีความคิด
ครับ
มีความโลภความโกรธความหลงเหมือนกันจริงไหม
ครับ
เนี่ยมียิ้มมีหัวเราะมีร้องไห้ดีใจเสียใจเหมือนกันใช่ไหม
ครับ
นี่แหละสิ่งเหล่านี้มันเป็นธรรมชาติที่มีอยู่แล้ว
ครับ
ซึ่งพระพุทธเจ้าท่านก็สอนครูบาอาจารย์ท่านก็บอกว่าธรรมะก็คือธรรมชาติ
ครับ
ถ้าเราเข้าใจธรรมชาติเราไม่เข้าไปยึดไปมั่นมันไปถือมันมากเกินไปมันก็ไม่ทุกข์มันเป็นเรื่องของธรรมชาติจริงไหม
ครับผมครับ
กายก็เป็นธรรมชาติจิตก็เป็นธรรมชาติ
ครับ
กายมันเกิดมาเดี๋ยวมันเหี่ยวมันแห้งมันก็พังไป ไปสู่สภาพเดิมของมันคือดินจริงไหม
ครับผม
จิตมันก็คิดแต่ละวันไม่รู้เรื่องอะไรมั่งใช่ไหม
ครับ
สารพัดที่มันจะปรุงจะแต่งไปใช่ไหม
ครับ
ถ้าเราเอาไปยึดไปมั่นมันมากก็เป็นทุกข์อยากให้เป็นนู่นเป็นนี่อยากให้คนนั้นเป็นอย่างนี้อยากให้คนนี้เป็นอย่างนั้นมันก็เป็นทุกข์ใช่ไหม
อืม ครับครับ
ถ้ามันไม่เป็นแต่ถ้ามันเป็นก็ดีใจพอใจเป็นสุขเนี่ยมันก็เป็นของมันอย่างนี้ธรรมชาติของจิต
ครับ
ฉะนั้นถ้าเรามีสติพิจารณาเขาเราก็จะไปยึดไปมั่นมัน สุขก็ดีทุกข์ก็ดีมันก็เกิดดับทั้งนั้นใช่ไหมล่ะ
ครับ
เนี่ยเราก็มาสอนกันอย่างนี้มาบอกกันอย่างนี้ นะก็แล้วแต่ใครจะไปคิดแล้วแต่ใครจะไปพิจารณา
ครับ
เราจะไปบังคับให้เขาเขาคิดเหมือนเรามันก็ไม่ได้
อืม
เราจะไปบังคับให้เขามาศรัทธาเราให้เชื่อเรามันก็ไม่ได้
ครับ
ความเชื่อความศรัทธามันเกิดจากเรานี่เองจิตใจของเรานี่ว่าพิจารณาอย่างไรอะไร
เยี่ยม ครับ
นี่หลวงพ่อก็มีหน้าที่นี้
ครับ
ไม่ได้มาสนับสนุนไม่ได้มายกย่องอะไรใครทั้งสิ้นหรอกนะ
อ่า ครับ
มาก็เพื่อมาคบคุณมาศึกษาเออบางทีถ้ามันผิดหรือมันเขาอาจจะมองเห็นว่าเออมันผิดนะเขาอาจจะเปลี่ยนแปลงก็ได้
ครับ ครับ ครับผม
ใช่ไหมเออมันถูกนะเขาก็อาจจะทำต่อไปใช่ไหมอะไรก็ตามถ้าทำขึ้นมาเนี่ยมันก็ต้องผ่านหูผ่านตาคนที่เขาสนใจ
ครับผม
จะผิดหรือถูกนั้นมันก็อยู่ที่ แต่ละจิตดวงวิญญาณของแต่ละคนพิจารณาไปอย่างไร
ครับ
อืม
นี่คือ ธรรมเทศนาของ
อืม
ท่านพระวิทยานะครับอัคคปัญโยจากจังหวัดเลยนะครับซึ่งท่านให้ข้อคิดได้ชัดเจนแจ่มแจ้งแดงแจ๋ตรงไปตรงมาและ เป็นกลาง
อืม
ให้ พี่น้อง พุทธศาสนิกชนได้ ตัดสินใจชั่งใจเอง
อืม
อยากให้พระอาจารย์วิทยาทิ้งท้ายให้ความรู้เกี่ยวกับ พระศาสดาศรีอริยเมตไตรของเราให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนคนไทยที่ยังไม่รู้ว่าพระศรีอริยเมตไตรของเรา เป็นอย่างไรครับพระอาจารย์ครับ
อ๋ออันนี้เนาะ อาตมาเกิดมาก็ไม่เคยเห็นพระศรีอริยเมตไตร ได้ยินแต่ครูบาอาจารย์พูดสอนมา แล้วก็ได้ยินจากตำรับตำราที่เราได้ไปอ่าน
ครับ
ไอ้เรื่องอย่างนี้เขาบอกว่าสองอีก สองพันห้าร้อย กว่าปีถึงจะเกิดขึ้น
ครับ
อาตมาก็คงไม่มีชีวิตไปป่านนั้นหรอก เอาแค่หกสิบปีเจ็ดสิบปีนี่ก็ยังพอแรงแล้วก็ยังไม่เห็น
ครับผม ครับ
แต่เห็นสิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นในใจเรา
ครับ
ในใจของทุกคน
ครับ
คือทุกคนมีความรัก จริงไหม
ครับ
มีความเมตตาใช่ไหมใช่คำว่าศรีอาริยเมตไตรอ่ะเราลองแปลความสิ
ครับ ครับ
เมตไตรคืออะไรคือความเมตตาไม่มีประมาณ
ครับ
ใช่ไหมเออถ้าเราแปลความนะ
ครับ
เอออย่างศรีล่ะอาริยะล่ะคือผู้ประเสริฐ ผู้มีปัญญาใช่ไหม
ครับ
ใช่นั่นแหละถ้าเรามีเมตตาเรามีความรัก เราก็มีเสียอานได้ในใจจริงไหม
อืม
ใช่ไหม
ครับ
เออถ้าเราเป็นผู้รู้ผู้ตื่นจากกิเลสตัณหาแล้วเราไม่ทุกข์กับกิเลสตัณหาเรารู้เหตุของกิเลสเราดับกิเลสได้เราก็เป็นผู้รู้ผู้ตื่นเป็นพุทธะ
ครับผม
หรือพุทธะที่แปลว่ารู้ตื่นเบิกบาน
ครับ
ถ้ารู้มากรู้ยิ่งรู้แจ้งมากขึ้นเยอะแยะยิ่งโอ้โหเขาก็จะยกให้เป็นเจ้าเจ้าแห่งผู้รู้หรือพระพุทธเจ้าก็ได้ใช่ไหม
ครับผม
มันมาจากใจ
อืม
มันอยู่ที่ใจ
ครับ
มันไม่ได้อยู่ที่คนนู้นคนนี้หรอก
ครับ
แต่สำคัญว่าคนนั้นเขาบำเพ็ญบารมีมามากจนทุกคนรักและศรัทธาเขายกย่องเขาเป็นอะไรก็ได้จริงไหม
ครับผมครับ
เหมือนรัชกาลที่ห้าของเรา
ครับผม
ท่านทำความดีมาเขาก็ยกย่องท่านเป็นพุทธเจ้าหลวงใช่หรือเปล่า
ครับผม อืมใช่ครับอืม
โอ้ก็นั่นสิ นะ
ครับครับ
พระปิยมหาราชเป็นที่รักของประชาชน
อืม
เราก็เหมือนกันถ้าเราทำคุณงามความดีมีความรักความเมตตาเนี่ยแผ่ไพศาลออกไปเนี่ยใช่ไหมช่วยเหลือคนช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ให้เขาหมดทุกข์เขาจะเรียกร้องเรียกชื่อเราอะไรก็ได้แล้วแต่เขา
ครับ ครับผมโอ้สา
แต่หลวงพ่อมั่นใจอ่า
ธุ ท่านพระอาจารย์วิทยาอัคคปัญโยให้ความรู้ให้ข้อคิด
อืม
ได้ชัดเจนแจ่มแจ้งแดงแจ๋
อืม
มีประโยชน์มีคุณประโยชน์ต่อ
อืม
พุทธศาสนิกชนพี่น้องชาวไทยของเราวันนี้ผมไม่ต้องขยายความอะไรมากเพราะว่าท่านพระวิทยาท่านได้ให้ไปหมด
อืม อืม
ให้ท่านผู้ฟังทั่วประเทศและผู้ชมทั่วประเทศทั้งในประเทศและต่างประเทศของทีม
อืม
ที่เป็นแฟนของอังอุดรได้รับรู้รับทราบอย่างแจ่มแจ้งแดงแจ๋ผมไม่ต้องขยายความต่อแล้วกราบนมัสการสา
อืม อืม อ่าสาธุสาธุ